วิธีใช้วิดีโอ แบบร่างหรือแม่แบบ ไม่ต้องเหนื่อย ทำใหม่ ใช้วิดีโอเดิม ทำก็ได้ สวัสดีครับก็พบกันอีกแล้วนะครับผมตุ๊กพิรมนะครับก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับเข้าสู่ช่องนายตุ๊กสอนออนไลน์มืออาชีพนะครับก็ในวิดีโอนี้นะครับจะมาสอนวิธีการใช้วิดีโอตัวเดิมหรือว่าแบบร่างแม่แบบอะไรแล้วแต่ในในศัพท์ที่เราใช้กันนะครับ ก็คือประเด็นก็คือถ้าเรามีวิดีโอหลายๆวิดีโอแต่ว่าคอนเทนต์บนส่วนหัวเนี่ยหรือว่าส่วนล่างเนี่ยเรายังเป็นคอนเทนต์เดิมแต่วิดีโอเราเปลี่ยนเนี่ยเราต้องทำยังไงอ่ะไม่ยากนะครับมาดูกันก่อนจะเริ่มต้นก็ฝากให้เพื่อนช่วยกันกดติดตามกด subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์และ อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเอาไว้เวลาที่มีวิดีโอใหม่ๆเพื่อนๆที่แบบใช้กับธุรกิจของเพื่อนๆได้ นะครับอ่ะมาเริ่มต้นกันนะครับก่อนอื่นก็ให้เราจิ้มเข้าไปที่รูปภาพวิดีโอก่อน อ่ะพอเราจิ้มเข้ามาแล้วเนี่ยมันจะมีรูปภาพเดิม เอ่อวิดีโอเดิมหรือมันจะมีแบบร่างเห็นไหมครับเนี่ยเขาเขียนว่าร่างเห็นไหมครับเรากดจิ้มเข้าไปก็ได้มันก็จะมีขึ้นมาให้เราอ่าเราก็กดไปตรงในแบบร่างที่เราต้องการสมมติว่าอันนี้คือร่างแบบร่างที่เราต้องการจะใช้เห็นไหมมันขึ้นมาแบบนี้ อ่านะครับก็เป็นแบบร่างของเรา นะครับเห็นปะนะครับก็มีวิดีโอแบบนี้ทีนี้เนี่ย เราไม่ได้อยากใช้สองวิดีโอนี้นะครับเราอาจจะอยากใช้เป็นวิดีโอตัวอื่นทำยังไงล่ะนะครับ เราก็จะต้องทำการเพิ่มวิดีโอใหม่เข้ามาก่อนนะนะครับเพิ่มวิดีโอใหม่เข้ามาก่อนก็กดที่บวกนะครับบวกนะ แล้วก็ไปเลือกวิดีโอหรือรูปภาพมา สมมุติว่าผมต้องการเอารูปนี้ นะครับกดปุ๊บเข้าไปเห็นไหมครับเพื่อไม่ให้มีข้อความอ่าพอมาเสร็จแล้วผมก็ จะ ขอ crop นะครับ crop ปุ๊บ crop เลยนะครับก็ crop ไปนะครับ ปุ๊บได้ข้อความมาแบบนี้นะครับนี่ผม crop แล้วนะ ก็กดถูกนะเห็นไหมครับได้ข้อความมาแบบนี้มันก็จะเป็นวิ่งวิ่งวิ่งแบบนี้นะครับ อ่าแบบนี้นะครับวิ่งวิ่งแบบนี้นะครับ อ่า ทีนี้ผมต้องการเอาส่วนหัวนะครับของทั้งสองอันเนี่ยมา ส่วนหัวของทั้งสองอันนะครับมาผมก็ต้องเข้าไปที่ข้อความก่อนเข้าไปที่ข้อความนะครับ เข้าไปที่ข้อความนะครับอ่าเดี๋ยวรอมันช้าอ่ามาแล้วกดข้อความแล้วเราก็ไปเลื่อนเอาอันนี้นะครับไปไว้ข้างหน้าก่อนนะครับเอาไปไว้ข้างหน้านะนะครับ เอาไปไว้ข้างหน้านะครับให้หมดเลย นะนะครับเสร็จแล้วนะครับได้แล้วเห็นไหมวิดีโอมาแล้วนะครับวิดีโอมาแล้วทีนี้เราไม่ได้ได้อยากใช้วิดีโอตัวนี้แล้วทำยังไงครับก็กดที่ตัววิดีโอเนี่ยนะครับ กดที่ตัววิดีโอนะนะครับคือเราต้องการที่จะไม่ใช้แล้วนะครับเราก็กดทิ้งไป นะครับกดทิ้งไปกดถูกปุ๊บนะครับลบทิ้งไปแล้วหรือยังครับ อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ อ่านะครับเราก็แก้ไขก็คือเราวิดีโออันไหนที่เราไม่เอาอ่ะเอาง่ายๆนะครับก็ให้เรากดที่วิดีโอที่เราไม่ใช้นะเนี่ยมันก็จะขึ้นเป็นเส้นสีขาวๆแบบนี้นะครับแล้วเราก็ไปกดลบที่ถังขยะไป นะอันนี้เราไม่อยากใช้เขากดให้มันเป็นสีขาวๆมันต้องขึ้นขอบสีขาวก่อนนะครับ อ่าถ้าเรากดกดเห็นไหมเนี่ยบางทีเราอาจจะลบผิดไปก็ให้เรามากด return ก่อนนะครับเช็คข้อความให้ดีก่อนเนี่ยข้อความอะไรเราของเราหายไปหรือเปล่า นะครับ อ่าขึ้นไปเช็คดูข้อมูลก่อนว่าข้อมูลข้างบนของเราอยู่ไหมครบไหมอะไรไหม นะครับปึ๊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 บอ่าอันนี้หายไปนะครับผมก็ มาเพิ่มปึ๊บ ครบไหมครบแล้วนะครับ ข้อความก็มีครบแล้วข้างบนแบบนี้อ่าเรียบร้อยผมก็กดถูกก่อนนะกดถูกไปก่อนนะครับกดถูกปึ๊บ พอกดถูกคราวนี้เราต้องการลบวิดีโอที่เราไม่อยากใช้แล้วก็คือวิดีโออันนี้ผมก็จิ้มที่ตัววิดีโอมาเลยนะครับ แล้วเราก็กดลบนะครับกดลบทิ้งไปปึ๊บ อันนี้ด้วยหรือเปล่าที่เราไม่ต้องการใช้เลื่อนมาก่อนนะครับ ใช่ไหมอ่ะอันนี้นะที่ผมไม่อยากใช้ผมก็กดปึ๊บลบไป นะครับเห็นไหมอันนี้ก็คือเป็นวิดีโอตัวใหม่ที่เรา ต้องการจะใช้เห็นไหมมันทำง่ายประมาณนี้แต่ว่าเราต้องลองเล่นนะครับบางครั้งเนี่ยให้เพื่อนๆดู ว่าเอ้ยมันมีอะไรผิดสังเกตหรือเปล่า นะครับ เวลาที่เราจะแก้ไขอะไรก็แล้วแต่เนี่ยพอเราเอานิ้วมาจิ้มแล้วเนี่ยมันจะขึ้นเป็นขอบสีขาวอ่ะนะครับเนี่ย นั่นแปลว่าเรากำลังแก้ไขในส่วนที่เราต้องการนะครับพอเราจิ้มเสร็จแล้วเนี่ยเราจะแก้ไขอะไรเนี่ยมันจะขึ้นมาหมดเลยสมมุติเราต้องการแก้ไขข้อความเนี่ย ก็แก้ไขข้อความได้ไหมครับเนี่ยมันก็จะขึ้นมาเป็นแท็บให้เราแก้ไขอ่าเห็นไหม เอานิ้วไปจิ้มอันไหนมันก็จะขึ้นแก้ไขทำเสร็จแล้วก็อย่าลืมกดถูกกดถูกทุกครั้งครับแค่นั้นเองง่ายมากสบายสบาย ลองเล่นดูครับลองผิดลองถูกได้ถ้ามันทำไม่ได้ก็ลองอฟังวิดีโอซ้ำหลายๆรอบจะได้รู้ว่าอ๋อมันมันขาดจากตรงนี้มันขาดเรื่องนี้ขาดเรื่องนั้น นะครับโอเคนะนะครับก็ ฝากเอาไว้แล้วกันนะครับอันนี้คือเป็นวิธีการก็คือ crop นะครับอ่าไม่ใช่การ <laughs> crop โทษทีนะครับมีข้อความเข้ามาเลยสติแตกเลยนะครับ <laughs> โทษทีอ่าก็คือการ ทำอ่าเอาวิดีโอมาทำเป็นแบบร่างคือเปลี่ยนวิดีโอใหม่นั่นเองนะครับอยากใช้วิดีโอใหม่ไม่ได้อยากใช้วิดีโออันเดิมแต่ว่าคอนเทนต์เนื้อหา ส่วนหัวส่วนท้ายยังเป็นเหมือนเดิมอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะได้ไม่ต้องเหนื่อยมานั่งพิมพ์ใหม่เขียนใหม่สร้างใหม่นะครับ โอเคนะครับก็ฝากเอาไว้ก่อนจากกันไปเหมือนเดิมเลยครับฝากเพื่อนๆช่วยกันกดติดตามกด subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับวิดีโอนี้เพื่อเป็นประโยชน์นะครับแล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเอาไว้ด้วยเวลาที่มีวิดีโอใหม่ๆเพื่อนๆจะได้เอาไปปรับใช้กับธุรกิจกันได้นะครับวันนี้อยู่กับ InShot กันยาวๆไปเลยนะครับโอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันในต่อไปสวัสดีครับ